เพราะฉะนั้น สร้อยข้อมือนี้ยืมใส่หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้เลย นี่แหละพระสงฆ์สั่งการให้เราพูดอะไรที่เป็นความจริงในตัวฉันเพราะบ้านฉันเป็นคนมีสตังค์ พี่โนดเป็นตำรวจเลยวันๆมาบ้านกันเยอะเลยก็เข้าเวรก็มาแวะที่บ้านถามไถ่ว่าใครมาทำทุกข์ในบ้านเธอมั่ง เขาถือปืนให้ดูเลย
ถือทำไม
ยิงมึง
อาจจะว่าป้ารัตนาเนี่ยเขาชอบผู้หญิงก็เลยจะเอาผู้หญิงมาเป็นลูกเขาวันนี้นะครับมีคุณจีน่าเดอะเฟสคุณพลอยแล้วก็สปอยเมียเขาด้วยเชิญ
โอ้ยเดี๋ยวตำรวจก็มา
หนูขอกอดหน่อยได้ไหม หนูขอกอดหน่อยนะ
ไม่ใช่บ้านกูเลยนะ
โอ้นะป้ารัตนานะ
ขอพระจัดการด้วยเธอให้ตำรวจมาแอบยิงเลยค่ะ
ยิงใครยิงมันใช่ไหม ยิงมันใช่ไหม
ใจให้คน เพื่อนพี่โนดเยอะเลย
ป้ากอดหนูหน่อยสิ
โอ้ยนะนั่งสูงนะ ขอพระโอภพรน้องคนนี้ให้ได้ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอย่างงดงาม
ขอบคุณค่ะขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงนะคะ